ทุกคนมื้อนี้ก็เลิกงานแล้วเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาออกมาเบิ่งอ่าได้ยินเขาว่าข้างนอกอ่าเพิ่นเปิดขายกาแฟเด้อจ้ะพี่น้องหลังห้างพี่น้องริมแม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้องนี่ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวสิสาวๆสิพาเข้าไปเบิ่งเนาะเพิ่นขายเพิ่นมาลงเปิดขายกาแฟเนาะจ้ะทุกคน นี่หลังไอคอนเด้อจ้าข้างหลังเด้อเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งไปเบิ่งกันเลยจ้ะทุกคน นี่ทางเข้าทุกคน เลิกงานแล้วก็สิพามาเบิ่งเนาะได้ยินแต่เขาเว้าว่า เขามาเปิดร้านกาแฟใหม่จ้ะทุกคน ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า เอาเปิดประตูก็บ่เป็นพี่น้องอ้าวพี่น้อง อันนี้คืออ่าริมแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อพี่น้องเด้อไปสิมาก็มาเด้อค่ะเด้ออันนี้เพิ่นจะเปิดกาแฟ เปิดขายกาแฟใหม่เนาะค่ะทุกคน มาเบิ่งกันเลยตามโซนต่างๆเนาะค่ะเนาะสวยงามเลยจ้าบ่ว่าจะเป็นกาแฟสดเนาะจ้ะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นกาแฟสดกาแฟเย็นต่างๆเนาะค่ะเนาะมีเบิดทุกอย่างเนาะจ้ะเพิ่นจะมีอ่าโซนให้นั่งเล่นพร้อมเนาะจ้ะทุกคนเพิ่นจัดอย่างสวยงามเลยจ้ะทุกคนดูบรรยากาศ งามแรงทุกคน อันนี้เพิ่นจะจัดขายกาแฟ จะมีโซนให้นั่งเล่นพร้อมเด้อจ้ะทุกคน นั่งจิบกาแฟร้อนๆเนาะจ้ะเนาะบรรยากาศคือดีแรงทุกคน อันนี้จะเป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อจ้ะทุกคน มองไปข้างนอกก็จะเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาเลยจ้ากาแฟสดๆกาแฟสดๆเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อจะมีหลายหลากเมนูให้เบิ่งเนาะจ้ะทุกคนบ่ว่าจะกาแฟบ่ว่าอิหยังก็มีหลายอย่างเมนูเด้อจ้ะพี่น้องเห็นบ่มื้อนี้ก็ได้เข้ามาชมพาพี่น้องมาชมบรรยากาศเนาะแหน่บ่ว่าจะเป็นกาแฟก็มีนะจ๊ะพี่น้องนี่ เป็นซองเลยจ้ะทุกคน เข้ามาแล้วก็เป็นตาครึกครื้นแรงเด้อทุกคนแล้วจะมีแก้วกาแฟขายนำเนาะพร้อมพี่น้องกาแฟต่างๆเนาะจ้ะทุกคนแหน่อันนี้เพิ่นหาก็มาเปิดเนาะจ้ะพี่น้องหาก็มาเปิดได้สองมื้อบรรยากาศก็คือคักแรงทุกคน มองออกไปก็จะเห็นริมแม่น้ำเจ้าพระยานะจ๊ะทุกคน นี่มาทางนี้ก็มีตลาดกาแฟจ้ะพี่น้องเพิ่นจะเปิดขายกาแฟสดๆเนาะจ้ะทุกคน เขามาแวะมาทานได้เด้อจ้ะเด้อกาแฟขนมนมเนยมีเบิดเด้อค่ะพี่น้อง เราก็จะออกไปข้างนอกแล้วทุกคนพาเขามาเบิ่งมาชมเฉยๆเนาะจ้ะพี่น้องตอนนี้เราก็ออกแล้วพี่น้องแน่ เราก็จะออกมาข้างนอกพี่น้องออกมานี่ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อจ้ะทุกคน เห็นบ่บรรยากาศตอนกลางคืนนี่สวยแฮงเลย เข้าไปนี่ก็จะเป็นร้านขายกาแฟเนาะจ้ะเพิ่นเปิดใหม่เนาะอันนี้ก็หลังไอคอนสยามเด้อทุกคนไผสิมาก็มาเด้อจ้า นี่ก็เป็นจะเป็นทางเข้าเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นทางเข้าไอคอนสยามเด้อค่ะ มาแวะมาชมได้เด้ออยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำคนหลายแฮงทุกคนบรรยากาศสวยสวยอันนี้เพิ่นมาเปิดได้สองมื้อเนาะพี่น้อง อ่าเราจะชมวิวก็ได้เนาะทุกคนนั่นเบิ่งแนมไปก็เห็นเรือเนาะจ้ะทุกคนนั่นเห็นบ่บรรยากาศ บรรยากาศคืองามแฮงเด้อทุกคนเด้อบรรยากาศล่องเรือจ้ะทุกคนส่วนเวลากลางคืนเย็นมากทุกคน อันนี้จะเป็นอ่าเขาจะเปิดน้ำพุเนาะจ้ะทุกคน เขาจะเปิดเป็นเวลาเนาะน้ำพุเพิ่นจะเปิดเป็นเวลาเด้อทุกคนอ่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ละจ้า ขอบคุณที่เข้ารับชมเด้อถ่ายบรรยากาศไอคอนสยามให้เบิ่งพี่น้องสวยงามมากร้านกาแฟเปิดใหม่เด้อข้างนอก กาแฟสดๆข้างนอก อันนี้จะเป็นเพิ่นมาลงแค่เพิ่นมาลงบ่เฮิงพี่น้องมาลงประมาณเดือนหนึ่งบ่หรือว่าสองสามอาทิตย์นี่ล่ะก็บ่แน่ใจคือกันเนาะพี่น้องเนาะ